เนี่ย นี่มีคนแก่ด้วยเหรอ แล้วแจกบ้านนี้ก่อน บ้านนี้บ้านใครอ่ะ ฮะ ไหนอ๋อเดี๋ยวครับบ้านนี้ก่อน โอ้ บ้านนี้ก่อนแล้วกัน ทางแฉะด้วย โอ้นี่อยู่ใครเนี่ยหนูน้อย โอ้โหมีใครอยู่ไหม เหรอ มาแจกของมาแจกของ โอ้โห แฉะมาก <coughs> เราอ๋อเนี่ยแจกหลังนี้นะแจกหลังนี้ เอาแจกหลังนี้ดีกว่าหลังนี้ก่อน เอาหลังนี้ เพราะหลังนี้เขา ดู เราดูสภาพ อยู่กี่คน อยู่กี่คนเหรอ3 คน เอามาอย่างละชุดเลยโยม เอาปีโป้มาให้เด็กด้วยปีโป้ ปีโป้มา
ตอนนี้มันท่วม
โอ้นี่น้ำท่วมเหรอ
ที่นี่เป็นบ้านหนูท่วมบ้านเดียว
เหรอ
ถึงบันไดขั้นที่สอง้
แล วเวลาท่วมมันถึงแค่ไหนอ่ะ
ถึงบันไดขั้นที่สอง
นี่เหรอ โอ้ ที่
เนี่ยมันท่วมใช่มันเอียงไปทางโน้น แต่ว่าหนูก็กลัวเวลาถ้าลมฝนมาหนูก็ลงไปอยู่ข้างล่าง ลงไปอยู่ข้างล่างเลย
ไอ้ตรงนี้มันเหมือนน้ำมันแฉะนะมันขังใช่ไหม
เพราะว่าโคนเสามันขาดแล้วไง มันขาดจากดินอ่ะ
<coughs> เอา
ก็แจ้งอบต.แล้วแต่เขาต้องรอให้มันพังก่อนเขาถึงจะมาทำให้
เหรอ หลังนี้เลย หลังนี้ นี่คือนี่หมู่บ้านอะไรนะ
ตำบลเนินมะปรางค่ะอำเภอสองพี่น้อง
อ๋อเนินมะปรางอ๋อ ดีนะไม่ลุยบางหลวงน้ำท่วมแต่งตัวมานี่จะพาลุยน้ำท่วมให้หมดเลยเนี่ย จริงเลย <laughs> อันนี้เครื่องครัว เครื่องครัว <coughs> เอาหมี่มาส่งถุง มี มี มันมีอยู่สอง มีสองถุงเอามีมาสองถุง มีสองถุง <coughs> มีมา โอเค เสียวล้มเหมือนกันนะเนี่ยนะ
ปีโป้ด้วยนะครับปีโป้
ปีโป้มาให้เด็ก ขนมอ่ะ ปีโป้มาให้เด็ก โอเคเอาปีโป้ให้เด็ก โอเค เอาของมาแจกนะครับจะได้ประหยัดไปด้วยนะครับเพราะผ่านมาพอดีเลยทีแรกออกนอกเพียงไปนอก เอ๊ะในหมู่บ้านนี้มีหมู่บ้านนี่นาน่าจะมีคนที่แย่อยู่ โอ้แล้ว เหรอ
มีก็ซ่อมไปก่อน
แล้ว เวลาตกเยอะๆนี่มันเอ็นไหมอ่ะ
มันไม่เอ็นแต่ถ้าลมมาแรงๆมันจะนี่หนูก็กลัว
เหรอ
เวลาลมแรง
เสียล้มเหมือนกันนะ
ถ้าลมแรงๆก็ไม่อยู่
<laughs> อ๋อต้องพังก่อนถึงจะซ่อมก่อนถึงจะสร้าง
เขาถึงจะซ่อมค่ะ แต่ว่ามันเคยกระเบื้องบินอ่ะเขาเปลี่ยนให้แล้ว
อ่ะทุบ เหรอ
40 กว่าแผ่น
โอ้น่ากลัวนะแล้วท่วมอยู่จุดเดียวเลยเหรอ
ท่วมบ้านเดียว
ตรงนี้นะ
ใช่เพราะตรงข้างหลังก็ไหลมานี่ ก็เขาถมสูงกันหมดอ่ะหนูท่วมบ้านเดียว
อ๋อ
แล้วมันไปทางไหนล่ะครับ
นี่ค่ะเพราะมันเล็กด้วยอ่ะ
อ๋อ
กับทางนู้นก็มาทางนี้ค่ะ
แล้วก็ออกทางนี้เหรอ
อืม
ก่อนหน้านี้ท่วมอยู่3 วันเพราะว่ามันเสมอคลอง
เหรอ น่าเสียวเหมือนกันเนาะ อ่ะโชคดีนะครับอ่ะโชคดีนะครับ อ่ะไปครับ ตอนนี้เราก็ได้แจก นะครับ ได้แจก เอามาให้โยมชุดหนึ่งแล้วกัน เอามาให้โยมกับชุดหนึ่งไหนๆก็มาแล้ว เอาโยมชุดหนึ่ง นี่บ้านนี่ชุดหนึ่ง มีเด็กอยู่ เอาปีโป้มาด้วย เอาปีโป้มา ครับผม ปีโป้มา เด็กมีเด็กด้วยเอาปีโป้มาให้เด็ก <coughs> นั่นเอาวะ ฮะ แต่ <laughs> ดีนะที่ยังไม่ท่วมมาก <coughs> เหรอ อ๋อ เอาของมาให้เนาะนะครับ มีไข่มีมาม่ามีข้าวมีขนม แล้วก็ปลาป่องเนาะ เมื่อกี้บ้านนู้นได้ปลาป่องให้ป่ะ โอเคปีโป้ อ่ะเอาของมาให้นะโยมนะครับโชคดีนะครับ ครับโชคดีครับ ทีนี้เราก็ ไปกันต่อครับโยม ไปกันต่อว่าจะเป็นยังไงนี่ครับนี่ที่เรามาเห็น บ้านนะครับก็ ให้ญาติโยมดูเอาดีกว่าเนาะ ว่าบ้านแต่ ละหลังที่อาตมาได้แจกนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปกันต่อครับ ไป เดี๋ยวเราไปหน่อย ไป เอา เราไม่ได้แจกทุกหลังนะ เราแจกทุกหลังไม่ได้ อ่ะไปครับ